ที่นี่สถานีคลองหลวงแพ่งที่นี่สถานีคลองหลวงแพ่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีคลองหลวงแพ่งโปรดตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีคลองหลวงแพ่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถคลองอุดมจราจรและสถานีเป็งเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่277กรุงเทพกบินทร์บุรีลาจอจากสถานีรถไฟคลองหลวงแพ่งนะครับสถานีต่อไปคือป้ายรถของลมจราจรสถานีเป็ง และรถตู้สถานีต่อไปทางสถานีกบินทร์บุรีครับขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยขอบคุณที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงจะมีโอกาสได้ให้ บริการประชาชนอีกครับขอบคุณครับ